เรื่องราวของกอดริก บุตรครึ่งเทพของราชาแห่งเอลเดนกอดฟรีและราชินีมาริกา ถึงจะมีเชื้อสายของเทพ กอดริกก็ยังคงรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะครับ ไม่มีพลังต่างจากพี่น้องของตนเองกอดวินและม็อก เพื่อที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนั้นนะครับกอดริกได้นำเศษชิ้นส่วนของผู้มัวหมองที่พ่ายแพ้แก่ตนมาติดตามตัว เพื่อแสดงถึงพลังอำนาจที่ตัวเองมี นี่คือสาเหตุที่ ทำให้กอดริกนั้นนะเริ่มตกทรงสู่ความบ้าคลั่งและความสิ้นหวัง จึงนำพี่น้องของเขาอ่ะเริ่มที่จะทอดทิ้งเขาไป ชื่อเสียงที่แย่ของกอริกอะครับได้ชักนำให้ผู้มองหลายคนที่ได้ข้ามผ่านดินแดนแห่งนี้ หมายหัวกอริกเป็นคนแรกในการครอบครองหมารูนะครับ อีกทั้งนี่คือสาเหตุที่มากอสบอสตัวแรกที่เราเจอก่อนที่จะมาพบกับกอริกอะได้พูดถึงกอริกในทำนองที่ว่ากอริกนั้นอะไม่ได้ใช้ชื่อว่ากอริกร้อยกิ่ง สิ่งที่โชว์ถึงความบ้าคลั่งของเขา แต่พูดถึงกอริกในทำนองที่ว่ากอริกนั้นอะเป็นราชาแห่งทองคำ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมากอสและกอริกนั้นอะ เป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับ อีกทั้งขวานของกอริกที่เราเจอในเกมหลังจากที่ไปแลกมาบ่งบอกว่าขวานอันใหญ่โตที่ถือด้วยกอริกร้อยกิ่ง ขวานทองคำนี้ถูกติดไปด้วยสัญลักษณ์ของสัตว์ร้าย ซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของราชาแห่งเอลเดนคนแรกกอดฟรีและอีกทั้งเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของกอริกที่ได้จากไอเทมของมิมิกเวลนะครับ ซึ่งบอกว่าเมื่อกอริกโดนขับไล่จากลินเดลเมืองหลวงหลักแล้วเขาได้นำสิ่งของล้ำค่าติดตัวมาด้วย ซึ่งไอเทมนี้คือหนึ่งในนั้น หรือมันชื่อเรียกว่าความชั่วร้ายของมาริกานะครับ ตัวตนของกอริกนั้นนะครับได้บ่งบอกอย่างมากเลยว่าตระกูลของทองคำนั้นนะตกต่ำถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็เมื่อเราเจอกับกีเดียนที่โตกลมเขายังได้บอกถึงกอริกในทำนองที่ว่ากอริกร้อยกิ่งที่ยังอยู่ปราสาทสตอมเบลนั้นน่ะถึงจะเป็นเชื้อสายของกอดฟรีแต่เขาก็ยังเป็นแค่คนโง่ที่ไร้ซึ่งพลัง แต่ยังมองหาแต่เพียงอำนาจมาเพื่อเสริมบารมีตนเองคนอื่นเกรงกลัวท่านเองนะครับโดยที่แท้จริงแล้วครับพลังของกอริกนั้นน่ะก็มาจากชิ้นส่วนที่ติดตามตัว ซึ่งกอริกได้พูดในจังหวะที่เราตายนั้นว่าเจ้าผู้หมองเจ้าไม่เหมาะสมเลยที่จะมาเป็นชิ้นส่วนที่อยู่บนตัวข้าซึ่งบ่งบอกถึงว่าทำไมพลังของเขาถึงเยอะนะครับอีกทั้งเมื่อกอริกเลือดเหลือครึ่งหลอดครับเขาได้นำหัวของมังกรมาเสียบตัวเอง ซึ่งบ่งบอกว่าเราทำให้กอริกจนมุมแล้วนะครับ และเขาต้องใช้กลเม็ดสุดท้ายมาสู้กับเรานะครับ เอาละครับก็เรื่องราวของกอริกบุกครึ่งเทพก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ